นี่เลยครับมันก็จะมีให้เห็นไหมครับ เครื่องขนาดนี้ครับ มีหลายร้านครับ ดูลักษณะต้องเป็นเครื่องแบบแบบนี้นะครับ
อย่าลืมติดตามเรื่องราวไปกับนายแขกวาไรตี้ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปกันด้วยครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำอุปกรณ์สำหรับทำไส้กรอกอีสานนะครับทำไว้ทานเองหรือทำในครัวเรือนนะครับ มีหลายคนถามเข้ามาว่าเครื่องตัวนี้ ผมซื้อมาจากไหนนะครับก็ เข้ามานี่เลยครับแอป Lazada นะครับแอป Lazada นะเข้าไปแล้วก็ ไปกดเลยครับ เครื่องบดหมูหนึ่งสองนะครับ อ่าแล้วขึ้นมานะแล้วก็เลือกหาเลยครับนี่ นี่ครับเครื่องบดหมูเบอร์สิบสองนะครับ เลือกซื้อได้เลยครับตามราคาเนาะ ห้าพันกว่าบาทถึงหลักหมื่นนะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเกลียวไดหมูนะครับเป็นตัวเกลียวไดหมู รังผึ้งนี่ผมจะใช้อยู่สามขนาดนะครับ ขนาดแรกที่จะใช้ก่อนก็คือเบอร์สิบสองนะครับอันนี้เป็นเบอร์สิบสอง ใช้สำหรับ บด เนื้อหมูนะครับอันนี้จะเป็นหัวไหล่หมูนะแล้วก็ฮะเราก็มาตัดเป็นชิ้นตัดเป็นชิ้นขนาดไม่ใหญ่นะครับแล้วก็ล้างน้ำพักทิ้งไว้นะ อันนี้ก็จะเป็น มันหมูแข็งนะครับมันหมูแข็งตัดเป็นเส้นอันนี้ก็ตัดเป็นเส้นมาเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ หัวขนาดที่สองจะใช้ก็คือขนาดแปดมิลแปดมิลนี้ผมใช้สำหรับ บดนี้ครับ หนังหมูหนังหมูนี้เราซื้อมาเป็นหนังหมูสดแล้วก็ไปต้ม ล้างน้ำนะครับล้างน้ำทำความสะอาด เนาะ ส่วนอันสุดท้ายรังผึ้งอันสุดท้ายเนี่ยเป็นสามช่องนะครับ อันนี้สำหรับบรรจุไส้กรอกนะครับมัน มันจะบรรจุง่ายนะ อันนี้ก็เป็นกรวยบรรจุ อันนี้เป็นกรวยดันนะครับอ้าวแล้วอย่างอื่นที่ใช้มีอะไรบ้าง อ้าวมี นี่ไส้หมูครับ ไส้หมูเค็มแช่แข็งนะครับอันนี้ก็ซื้อจากแมคโครหลายคนก็ถามเข้ามาเหมือนกันว่าทำไง หาซื้อที่ไหนได้นะครับบางคนอาจจะต้องใช้เป็นไส้หมูสดก็ได้แต่มันต้องเสียเวลาในการล้างเนาะ อย่างอื่นที่เราใช้ก็ก็จะเป็นข้าวสวยนะครับ อ่ากระเทียมจีนนะกระเทียมจีน อันนี้รากผักชี พริกไทยขาวพริกไทยดำผงปรุงรสนะครับ ซอสหอยนางหอยนางรมเกลือแล้วก็น้ำตาลนะครับที่ผมใช้ นะ ก็ ที่ต้องมีอีกอย่างก็คือเครื่องเครื่องปั่นนะครับไว้สำหรับ ปั่นกระเทียมแล้วก็ บดกระเทียมกับ พริกไทยนะครับแล้วก็ รากผักชีด้วยนะ โอเคครับสำหรับ แนะนำอุปกรณ์ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วติดตามคลิปต่อไปสำหรับการทำไส้กรอกอีสาน สูตรหมูพริกไทยดำของ ช่องนายแขกวาไรตี้นะครับ สวัสดีครับ